เป็นว่าคุณแม่ แม่สาวแหล่นี่ผมบอกตรงๆนะใจนี่ ถ้าถ้าเกิดร้องได้ผมอยากจะร้องให้ฟังซะเหลือเกิน นะครับผม แม่ห้าง แม่ห้างมหาเสน่ห์นะครับผม ช่วงนี้คอแห้งซะเหลือเกิน หลงรักเมียเขา อะไรนะ สามสิบยังแจ๋วนะจัดให้แน่นอนนะครับผมวัยรุ่นบอย วัยรุ่นบอย ยังไม่เหนื่อยขอเสียงหน่อยโว้ วันนี้ผมอยากจะบอกว่าเต้นกันได้เต็มที่เลยนะครับผมและสนุกสนานกันไปวันนี้ขอบคุณวัดนางสาวด้วยนะครับวันนี้อยากจะบอกว่า อบอุ่นน่ารักทุกคนนะครับผมนะปีที่สองแล้วที่ได้พบกันนะฮะ ห้องเพลงอีหยังแม่ ยามเธอมีคิดฮอดอ้ายเนี่ยเด้อยามเธอมีแหง ยิ่งเดายิ่งร้อยใช่ไหมครับพี่เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะสักครู่นี้พวกผมน่าจะต้องเปิด YouTube กันสักใหญ่ๆเลยแหละนะเอออ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวให้อาจารย์นักดนตรีลงศูนย์สักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวต่างประเทศสักหนึ่งเพลงครับอ่ะ อยู่ในช่วงสากลกันแล้วกันครับช่วงนี้ครับ ใครออกมาเต้นขอให้ได้ผัวกลับบ้านเลย เอาวันเอาเช้าเอาหนึ่งสองสาม เฮ้ ฮ่าฮ่าเป็นแบบนั้นนะ เวลา เป่าคุยละพันคุยเดินเล่นอารมณ์เย็นเย็นเดินเล่นไปตามทุ่งนา แสงสุดใจนะ ลากควายควายกันละเล่นยา เสียงอกเราอยู่กันนา เราจากเมื่อเวลาคนพื้นลา ขอบคุณครับ นกน้อยอุไรทองเอาเอาเพชรทองก็มาตอนยามคำลมพงละพัดโชยเชิญชำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประดู ขอบคุณครับ พยายามเลี้ยวมองจนทำตัวโม และเป็นรอยน้ำต่อยโบกละฟังละประดงดาวยังคงลอยคอชัดชัด เที่ยวเรือเรือก็เข้าเรือสีเอามาสวัสดิ์ชูชอบ ว่าเอ็ดไทยยกยอเสียงไปสีสองฟังเพลงตะลุงเอาเอา โยกย้ายใส่ มันมา ใจบอกใครเนื้อทองมาเป็นใจชมทุ่ง โอ้โหกันละทุ่งนะเราแต่ละจังหวะลุกวันละพายในยามเย็น เวลาเย็น เอาคุยแล้วพันคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นเดินเล่นไปตามทุ่งนา เขียวเรื่องเรื่องรองเขาเสียงทองมองสวยชูช่อ นั่งทันไปว่าเอ๊ะเยอะเยอะเสียงบอกไปตีสองฟังเพลงตา เอามา ใจบอกใครวันเนื้อทองมาที่ละวันโชว์ พวกพลังมันมันยังลุกเจริญ ลุกพลัง ยามเย็น เวลาเย็น เอาคุยแล้วพันคุยเดินเล่นของขาดกระเด็นไม่รู้ว่าเป็นอะไรได้เพียง สาวสาวคนไหนอายุไม่ถึงสาม